Mercedes-Benz ประเทศไทย สานต่อความคึกคักของงานมอเตอร์โชว์ 2024 เดินหน้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายช่วงหน้าร้อนกับงาน Mercedes-Benz StarFest 2024 บุกห้างดัง นำเสนอคอนเซปต์ The Ultimate Experience ยกทัพยนตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุด นำโดย The New E-Class จัดแสดงตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ เพื่อให้ลูกค้าทุกคนเข้าถึงรถยนต์ Mercedes-Benz และรับข้อเสนอต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย โดยประเดิมครั้งแรกที่ศูนย์การค้าเกสรอมรินทร์เมื่อวันที่ 25-28 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา และจัดอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2567 และอีกครั้งวันที่ 2-8 พฤษภาคม 2567 ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 1 จัดแสดงรถยนต์ 6 รุ่นได้แก่ Mercedes-Benz The New E-Class E350e AMG Dynamic Mercedes-Benz GLC 350e 4MATIC Coupe AMG Dynamic Mercedes-Benz E300e AMG Dynamic Mercedes-Benz GLS 450d 4MATIC AMG Dynamic Mercedes EQS 450 Plus AMG Dynamic Mercedes-Benz C220d Avantgarde และวันที่ 16-22 พฤษภาคม 2567 ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ และวันที่ 30 พฤษภาคมถึง 5 มิถุนายน 2567 เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ชั้น 1 เชิญสัมผัสรถยนต์ Mercedes-Benz รถที่ใช่ในพื้นที่ใกล้บ้านคุณ